สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KAMPANG Channel สำหรับวันนี้ นิยายเสียงของเราในเรื่องวรัญญู EP ที่ 1 ครับผม ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็เชิญรับฟังได้เลยครับ ตายแน่ๆ สายแน่ๆ ฉันวิ่งบ่นไป วิ่งไปให้ทันเขารับน้องที่ใต้ตึกคณะกับเพื่อนสนิทชื่อเจน แล้วกับใครอีกไม่รู้อีก 4-5 คน น้องครับ ใครมาสายเดินออกไปนั่งแยกกับเพื่อนๆที่มาสายฝั่งนู้นนะฮะ พี่ปีสองตะโกนบอกคนที่มาสาย ซึ่งก็คือพวกฉันเอง ฉันคิดในใจ พอนั่งได้ก็กวาดสายตามองไปรอบๆ จนมาสะดุดกับผู้ชายคนหนึ่ง ที่ดูเด่นที่สุดในที่นี้ แต่เอ๊ะ หน้าตาคุ้นๆ เหมือนเคยเห็นที่ไหน ฉันเลยหันไปถามยายเจนที่นั่งต่อแถวอยู่ข้างหลัง เจน คนนั้นใครอ่ะ ฉันชี้ไปที่ผู้ชายคนนั้น แล้วถามเพื่อนที่นั่งเหงื่อออกอยู่ข้างๆ คนไหนวะแก ยืนอยู่เต็มเลย คนนั้นไง ขาวๆสูงๆ ใส่เสื้อกาวของคณะแพทย์อ่ะ อ๋อ พี่หมอยู คนนี้ไง ที่ยายเก๋ปลื้มนักปลื้มหนา เขาเรียนอยู่คณะแพทย์ ฮอตมาก เป็นเดือนด้วยนะแก สถานะโสด แกคงเห็นผ่านๆโทรศัพท์ของยายเก๋แล้วมั้ง อ้าว เรียนคณะแพทย์ แล้วมาทำอะไรคณะบัญชีเราอะฉันหันไปถามยายเจนอีกครั้ง ฉันรู้ว่าเจนต้องรู้คำตอบ เพราะว่ามีเรื่องไหนบ้างที่ยายเจนจะไม่รู้ โดยเฉพาะเรื่องผู้ชายหล่อๆ ไม่ได้ว่าเพื่อนนะ แต่มันคือเรื่องจริง ก็คงมาช่วยพี่เบียร์คณะเรามั้ง เขาเป็นเพื่อนที่สนิทกัน เท่าที่ฉันเคยติดตามเขามา เหมือนทั้งสองคนจะเป็นเพื่อนที่สนิทกันมาก น่าจะโตมาด้วยกันนะ เห็นไหมล่ะคุณผู้อ่าน เจนรู้จริงๆ รู้เรื่องผู้ชายหล่อๆนี่ต้องถามนาง นางรู้หมด น้องครับ ไม่คุยกันนะครับ ก่อนอื่นพี่ขอแนะนำตัวก่อนเลยนะ พี่ชื่อเบียร์นะครับ คนนี้ชื่อพี่เต้ พี่เบียร์ชี้ไปทางพี่เต้ ที่ผมฟูๆ ยืนคุมแถวอยู่ทางขวามือ หน้าแกโหดมาก ดีครับ เสียงพี่เต้พูดขึ้นให้น้องรู้ว่าคนไหน ส่วนคนที่ยืนถัดไปจากพี่เต้ ชื่อพี่บาส ถัดมานั้นพี่ชาย ถัดไปอีกชื่อพี่ดน อีกคนชื่อพี่ก๊อฟ เสียงพี่เบียร์ไล่ชื่อไปทีละคนทีละคน ดีครับ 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 เสียงพี่ๆทั้งหลาย พูดขึ้น หลังจากพี่เบียร์ขานชื่อ ส่วนคนนู้นฝั่งซ้ายคนแรก ชื่อพี่ยุ พี่เบียร์ชี้ไปทางผู้หญิงสวยๆ สวยมากอ่ะ พี่เขาน่ารัก ดูอ่อนหวาน ยิ้มทีนี่ละลายเลย ดีจ้ะ พี่ชื่อพี่ยุนะ พี่ยุพูดแล้วยิ้ม ยิ่งยิ้มยิ่งสวย ผู้หญิงอะไรเนี่ย ส่วนไอ้คนหล่อๆที่ยืนอยู่ข้างพี่ยุ ชื่อหมอยู อยู่คณะแพทย์เพื่อนพี่เอง ต่อไปนี้น้องๆอาจจะเจอมันบ่อยในคณะเรา พอพี่เบียร์พูดจบ พี่หมอยูก็ยกมือขึ้นแล้วยิ้ม แต่ดูออกจะหยิ่งๆเม แกดูดิ พี่หมอยูยิ้มโคตรหล่อเลยอะ ฉันว่ายายเก๋ บ้าพี่หมอยูแล้วยายเจนบ้ากว่าอีก โอเคครับ พวกพี่น้องๆก็รู้จักแล้ว แต่พวกพี่ยังไม่รู้จักน้องเลย งั้นเรามาแนะนำตัวกันนะ ส่วนคนที่มาสาย วิ่งรอบตึกคนละ4รอบครับ โห เสียงคนที่มาสายพากันร้อง รวมถึงฉันด้วย แค่วิ่งมาก็เหนื่อยจะแย่ละ ยังจะให้วิ่งรอบตึกอีก ตั้ง4รอบเนี่ย ตายตาย งานนี้เมจิกา ลุกครับน้อง เสียงพี่หมอยูบอกพวกเราลุก แล้วเดินพาพวกเราออกมาข้างนอก ตั้งแถววิ่งเลยครับ พวกเราตั้งแถวแล้วเริ่มวิ่ง ตามคำสั่งของพี่หมอยู ฉันเลยอยากจะบ้าตาย วันนี้วันอะไรเนี่ย โอ้พระเจ้า2รอบแล้วครับ เร็วๆ เสียงพี่หมอยูพูดขึ้น ที่เราวิ่งผ่านแกไปรอบที่2ยืนอยู่เฉยๆนี่ สั่งเอาสั่งเอา ลองมาวิ่งแบบพวกฉันสิ จะปากดีแบบนี้อีกไหม แกไหวไหม เจนถามฉันที่วิ่งอยู่ข้างหน้า ไหว ครบ4รอบแล้ว ไปนั่งกัน วิ่งเสร็จแล้วมานั่งต่อแถวเพื่อน รอแนะนำตัวต่อเพื่อนเลยครับ พี่หมอยูเดินมาบอกพวกฉัน ที่กำลังจะนั่งพักใต้ต้นไม้ใกล้คณะ เฮ้ย ให้นั่งพักสักนิดก็ไม่ได้เนาะ ใจดำที่สุด พี่หมอยูคะ น่ารักจัง เสียงนี้มันยายเจนเพื่อนฉันนี่ ใช่จริงๆด้วย นางเป็นคนพูด ฉันเลยหันไปมองหน้าพี่หมอยู แล้วก็ต้องช็อกอีก เพราะหน้าพี่แกบูดบึ้ง แล้วก็เดินหนี หลังจากที่ยายเจนพูดเสร็จ เจน วันหลังไม่ต้องไปแซวเขาอีกไหม หล่อตาย แค่เพื่อนฉันแซวนิดเดียวหน้าบึ้ง ฉันเกลียดคนแบบนี้ที่สุด อย่าให้ฉันรวยนะ ฉันจะสวยให้ดู และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นที่ฉันเกลียดพี่หมอยูที่สุด เกลียดยันเงา ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ EP แรก หากเพื่อนๆคนไหนต้องการติดตามต่อสามารถเข้าไปอ่านต่อเพิ่มเติมได้ที่เว็บเด็กดี โดยนิยายชื่อทองคำแท้ยังแพ้ความรักหมอยู แต่งโดยเฉลิมพร เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้กับผมลาไปก่อน สวัสดีครับ